สตาร์ทอัพไทยหัวแถวด้านบริการเรียกช่าง ยอดขายกว่า สองพัน ล้านบาทอย่าง คิวช่าง เกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องมันเริ่มมาจากพนักงานบริษัทกลุ่มหนึ่งที่ทำงานไปก็เห็นว่าในวงการบ้านมันมีปัญหาอยู่ คือกว่าจะหาช่างได้แต่ละครั้งเนี่ยมันยาก ต้องรอให้คิวตรงกัน แล้วพอได้จ้างแล้วก็ไม่รู้ว่าช่างที่จ้างมาจะมีมาตรฐานหรือเปล่า จะโดนโกงงบหรือว่าโดนทิ้งงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ส่วนฝั่งช่างก็ไม่รู้จะไปหาลูกค้าใหม่มาจากไหน ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ลูกค้าประจำทำให้รายได้ไม่ค่อยมั่นคง แถมภาพลักษณ์ของการเป็นช่างเนี่ยมันก็ดูไม่มีมาตรฐาน คือมันไม่มีคนมาการันตีให้ พนักงานกลุ่มนี้ก็เลยตั้งทีมเล็กๆ งั้นเราจะทำแพลตฟอร์มที่รวมช่างของคนไทยที่ทำเกี่ยวกับบ้าน เราจะเป็นตัวกลางที่ให้ทุกคนคอยหาช่างได้แบบง่ายๆ แล้วก็ได้ช่างแบบที่ไว้ใจได้ด้วย ส่วนฝั่งช่างก็จะมีคนจ้างตลอด รายได้ก็จะมั่นคงขึ้น และให้ช่างเนี่ยเอาเวลาไปโฟกัสกับงานได้เต็มที่ พองานเสร็จลูกค้าก็มารีวิวให้ดาวได้ แล้วก็จะเอาดาวมาประเมินช่างอีกทีเพื่อควบคุมมาตรฐาน ที่สำคัญคือรับประกันงานให้เลย สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็เลยเกิดเป็นคิวช่างที่อยู่ในโครงการสตาร์ทอัพของ เอส ซี จี ช่วงปี สองพันสิบเก้า ก็ได้เงินทุนมาทำระบบส่งงานให้ช่าง แล้วก็ทำเว็บไซต์ที่ให้ลูกค้าเอาไว้จองช่าง จนมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญโควิด ที่ทุกคนต้องทำงานอยู่บ้าน ก็เลยต้องทำความสะอาดล้างแอร์ ซ่อมนู่นนี่หรือว่า renovate บ้านใหม่ทำให้คิวช่างขายดีมาก ยอดขายโตจาก หก ล้านในปีแรกขึ้นมาเป็น สองร้อยห้าสิบ ล้านในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ขยายต่อมาทำแอปที่ตอนนี้มีบริการทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเภทงาน ตั้งแต่งานเล็กๆ อย่างล้างแอร์ทำความสะอาด จนถึงงานใหญ่ๆ อย่างซ่อมหลังคาหรือว่า renovate บ้านก็มีทำแอปให้ลูกค้าจองง่ายก็คือเลือกวันเลือกเวลาที่สะดวกเองได้เลย ทีนี้พอมีช่างเยอะก็เลยต่อยอดมาทำเป็นคิวช่าง Academy ที่เป็น Academy ที่คอย upskill แล้วก็ทำให้ช่างมีมาตรฐาน เช่นมีอบรมให้ช่างหลังคา ช่างแอร์หรือว่าช่างอื่นๆ ให้สื่อสารกับลูกค้าเป็นจัดการรายได้ได้ แล้วก็ทำบัญชีของตัวเองได้ด้วยทำให้ช่างมีมาตรฐานเดียวกันทั้งแพลตฟอร์ม ซึ่งสำคัญมาก ตอนนี้คิวช่างก็มีช่างครอบคลุมทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในไทย ที่ต่อให้ช่างต้องนั่งเรือไปเกาะสมุยไปบ้านลูกค้าเนี่ยก็ทำได้ จนมียอดรวมออเดอร์ทั้งหมดเกือบเกือบ เก้าหมื่นห้าพัน ออเดอร์ แล้วก็ทำรายได้รวมเกือบเกือบ สองพัน ล้านบาท อย่างเคยมีช่างที่ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ งานในปีเดียว ซึ่งโดยรวมแล้วคิวช่างเนี่ยยังทำให้ช่างใช้ชีวิตง่ายขึ้น ที่ต้องทำก็ตื่นมาดูตาราง ว่ามีงานอะไรว่าต้องไปที่ไหน คือจัดการตารางงานตัวเองได้ แล้วพอทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งงานในแอป ลูกค้ากดยอมรับ แล้วก็ได้เงินค่าจ้างจบ และคิวช่างยังได้รางวัลการันตี ด้วยรางวัล Thailand Most Admired Brand สาม ปีซ้อน จากนิตยสาร Brand Age ซึ่งจุดหมายต่อไปของคิวช่างก็จะออกฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จะทำให้ชีวิตช่างกับชีวิตลูกค้าดีขึ้น กับพัฒนา skill ช่าง เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าที่ดีขึ้น และนี่ก็คือคิวช่างสตาร์ทอัพหัวแถวด้านบริการเรียกช่างของไทย ซึ่งตุลานี้คิวช่างเขาจะมีโปรล้างแอร์ในราคาไม่ถึง สิบ บาท ก็อยากให้ไปสนับสนุนแพลตฟอร์มที่มีช่างดีมีคุณภาพกัน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ในหน้าโปรไฟล์ครับ